สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Bonchon นะครับ Bonchon Chicken สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก็บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้ครับ ขออนุญาต ปึ๊บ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  นี่ครับ รอบทิศเลยนะเนี่ยเนี่ยครับนิวยอร์กลอสแอนเจลิสแบงคอกแล้วก็โซล นะครับนี่อันนี้ผมว่า ลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยถ้าเคยเห็นเนี่ยผมว่าน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรพอจะคุ้นๆหรือว่าอาจจะเคยเห็นแล้วเราจะรู้จักอยู่แล้วนะไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าตอนนี้ครับเรามีเมนูมาแนะนำซึ่งผมเชื่อว่า ใครหลายๆคนเนี่ยคงได้ลองเคยได้ลองรับประทานแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็ตอนแรกนึกว่ามีแค่สาขาในเซ็นทรัลนะสรุปตอนนี้มีสาขาทุกสาขาทั่วประเทศแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครือเซ็นทรัลหรือไม่เครือเซ็นทรัลก็ตาม นะครับก็คือ Snow Truffle Juicy Tasty Korean Fried Chicken นะครับก็คือ Snow Truffle นะครับนี่ครับถ้าเป็นกระดาษจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ น่าทานนี่ครับ แถมดีไม่ดีจะมี ฟองดูให้ด้วย นะครับ จัดหนักจัดเต็ม นะครับ อันนี้คือเหมือนกับกระดาษน่าจะลองเอ่อรองสำหรับอาหารนะ ก็คือเขาจะทำแบบนี้นี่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 อ่านี่ นะครับ อาจจะภาพอาจจะไหวๆแล้วแกว่งไปแกว่งมาขออภัยด้วยเพราะว่าผมย้ายของบ่อย นะครับ อันนี้มาดูอ่าในเล่มนี้กันบ้างนะครับ ว่ามี สิ่งเขาเรียกว่ารูปแบบไหนขอขอบคุณมากครับสำหรับให้คุณลูกค้าได้เลือกบ้างนะครับ อ่ะพอแล้วเปิดครับ <coughs> ยอด โอ้ใหญ่มากๆคุณลูกค้าดูครับเหยือก อันนี้คือเป็นตัวอย่างของเหยือกนะสมมติว่าคุณคุณลูกค้าอยากกินโค้กเหยือกอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงโค้กซีโร่เหยือกรวมถึงสไปซ์เหยือกนะครับ แบบนี้นะครับจัดเต็มครับเพียงแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้น นะครับ โอเค แล้วก็มี Truffle Crispy Chicken เนี่ยมันมีให้เลือกหลายแบบขออนุญาตนะครับ อ่าก็มี step หนึ่ง step สอง โดยที่คุณลูกค้ามีให้เลือกได้หลายแบบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซึ่งมีสามแบบนะครับ New Mini ก็คือสี่ชิ้นหกชิ้นแล้วก็ สิบชิ้นนะครับ น่องก็มี สามชิ้นแล้วก็ห้าชิ้น นะครับ combo นี่มีไซส์เล็กเป็นหนึ่งน่องสี่ปีกน่องหนึ่งปีกสี่นะครับแล้วก็ ไซส์ M นะครับคือ medium คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะมี สองน่องหกปีกน่องสองปีกอีกหกนะครับแล้วก็อกไก่หรือสะโพกไก่ไร้กระดูกหรือไก่ไม่มีกระดูกนะครับก็จะมีไซส์เล็กหกชิ้นแล้วก็ไซส์ใหญ่อีกสิบชิ้นนะครับนี่คือเบื้องต้นนะของ step หนึ่งชอบแบบไหนก็สั่งได้เลยครับเมนูอยู่ด้านได้ครับ น่าทานมากๆบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นการลองชิมดูช่วงนี้เขาเรียกว่ารีวิวเกริ่นหรือเกริ่นคร่าวๆว่าเมนูทางร้านที่มีให้กินน่ะให้ลองรับประทานกันนะครับก็คือ Snow Truffle เนี่ยจะมีแบบไหนให้คุณลูกค้าเลือกบ้างบางคนอาจจะชอบกินแบบส่วนอกบางคนอาจจะชอบกินแบบส่วนปีกบางคนจะชอบแบบส่วนน่องหรือว่าชอบแบบทั้งสองแบบเลยเลยผสมก็ได้อ่านี่ไม่มีปัญหานะครับนี่ step สองบ้างนะครับก็คือมีเครื่องเคียงให้เลือกหนึ่งที่มันเป็นโคสลอกิมจิโคสลอข้าวญี่ปุ่นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเหนียวบวกกับหอมเจียวนะครับแล้วก็ถ้าเป็น truffle cheesy fondue ต่างหากเนี่ยจัดไปเลยครับอีกเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น นะครับแล้วก็ truffle cheese ครับ อันนี้ อันนี้จัดเต็มไปเลยครับ นี่ ปีกไก่ กรอบทัฟเฟิลไซส์ S หกชิ้นพร้อมเครื่องเคียงหนึ่งที่รวมถึง truffle cheesy fondue หนึ่งที่จัดเต็มอย่างนี้ไปเลยครับ หรือว่าปีกไก่กรอบทัฟเฟิลมินิสี่ชิ้นอ๋อได้พูดไปแล้วพูดไปแล้วมินิมินิคือแบบมาใหม่ อ่าโอเคก็ มาลองรับประทานกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้ซึ่งมันเลยสิบเจ็ดพฤศจิกายนมันเลยไปแล้วใช่ไหมถึงที่สิบแปดมกราคมปีหน้าสิบแปดมกราคมศกหน้านะครับ ปีหกหก หรือจนกว่าสินค้าจะหมด นะครับ มีอาจจะมีอ่า service charge สิบเปอร์เซ็นต์ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้เรื่องมาว่ากันทีหลังนะแต่ช่วงนี้พักก่อนสักครู่นึงครับว่าคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ ช่วงนี้มาก่อนสักครู่นึงครับแล้วพบกับผมต่อช่วงหน้ากับกินกับโต๊สนอกสถานที่ ครับผม